พูดได้คำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับเด็กชายพลายเดือนตัวนี้ ฟังเสียงเรียกของเขาสิครับ
โอ้ เออลองเรียกพี่โอ
อยากได้อะไรก็ส่งเสียง ไม่พอใจทั้งสะบัดแล้วก็ส่งเสียงขู่ เขาเนี่ยพกความแสบมาเต็มอัตราศึกเลยครับทุกคน
อืม ลองเรียกพี่โอมาเป็นพลขับ
วันนี้จะไม่อธิบายลักษณะของการรักษาแล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่า วันนี้จะมีหมอผู้เชี่ยวชาญจากกำแพงแสน และหมอผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์คชบาลจังหวัดลำปางมาประเมินน้อง และในวันพรุ่งนี้จะมีปฏิบัติการเข้าเฝือกน้อง ซึ่งทุกอย่างนี่จะเริ่มต้นทันทีครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ระหว่างที่รอหมอด้วยความที่เด็กชายพลายเดือนเขาอยู่นิ่งไม่เป็น เขาเนี่ยดีดตลอดเวลาเลยครับ อยากออกมาเที่ยวข้างนอกของคอกครับ ปัญหาการเจ็บป่วยแบบนี้ของสัตว์ป่ากับภารกิจการช่วยเหลือในแต่ละเคส มันไม่ได้ง่ายครับ ทุกอย่างล้วนแต่มีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่หน้างานตลอดเวลา มีแต่หมอเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละครับที่เขาทราบและพยายามแก้ปัญหาอยู่ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเครียด ในอดีตเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบข้อมูลอะไรใดๆเลยนะครับ ในปัจจุบันโลกมันกว้างมากขึ้น เรามีโอกาสได้เห็นการเปลี่ยนงานต่างๆมากขึ้น ทุกอย่างทุกขั้นตอนหน้างานเขาเนี่ยทราบดีครับ เพราะฉะนั้นเคารพการตัดสินใจของหมอและเจ้าหน้าที่กันครับ
พักผ่อนนะ <laughs> หรือหมดเลย น่าจะหิวมากๆ จะหมดแล้วครับ ก๊อกเดียวเลยรอบนี้ กับเดียวหมด
หมดแล้วลูก รอเวลา รอเวลาก่อน เดี๋ยวกินอีกลูก เดี๋ยวกินอีก
เช้า นะครับ รายเดือน ไหนๆก็ดูแลกันแล้ว พี่ๆบอกว่าขอแกล้งหน่อยเถอะ หมวกของหนูฝีมือพี่
พี่โอทำหมวกให้อ่ะลูก
โทษทีนะ อยากให้หนูดูน่ารัก เพราะว่าพี่อ่ะหมั่นไส้